อ้าวยังเฮ็ดคือเก่าอยู่กอกใหญ่นี่เนาะยังคิดใช้ภาพมา
เอาดูดิ
คิดใช้ภาพอดีตนะเบิ่งนี่
พอแล้วขอบ่สู้
เอาคือเฮ็ดจ้ะคือห้ำนี่เลย
ไปกิน ข้อยเฮ็ดซื่อๆน่ะ
เฮ็ดได้ชื่อบ่เบิ่งเอาไม้แฉะเอาเบิ่ง
เฮ็ดซื่อๆแล้วเจ้าสิหายว่าของ
เบิ่งไม้แฉะก่อน
บ่แม่เชก่อนบ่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 ไปสิตีบ่ยังอีก
โอ้นั่งร้อยเลือดว่ะจ้อยนั่งร้อยเลือดแล้ววันนี้ <laughs> นั่งร้อยเลือดอะดิ
เจ้าลูกนางลอยในมือนำ
โอ๊ยบ่หายแล้ว
บ่ให้บ่
เดี๋ยว
อืม
คอยใช้รถมือเจ้าชิวจักไปจัง
ไปขึ้นไปกินน้ำไป
บ่บ่ บ่
ไปขึ้นไปกินน้ำข้าเดียว
บ่บ่บ่
ให้ป้าจ้อยเตรียมรถนี่เนาะ
บ่
อืม
จักหน่อยเด้อจักหน่อยป้าจ้อยจักหน่อยคอยสิบอก
บ่บ่
ให้นางดอยไปเอาอันนั่นเด้อกับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสมองจุบอนเนาะว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางไกลทางไกลเนาะอยู่ทางต่างประเทศ อยู่ประเทศไรก็แล้วแต่พี่น้องที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงชาย ไจเกีนร้อยอ่ายังอยู่ทางบ้านทางเรือนของนางดอยเนาะเพียงเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง FC อยู่ทางประเทศต่างๆเนาะที่คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะเพียงเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาให้แนวทางหรือว่าอ่าอ่าแนวทางชี้แนะหรือว่าแนวนั้นแนวนี้ได้พี่น้องเนาะเพื่อเฮาสิได้ปรับปรุงคลิปเนาะอ่าเฮ็ดแบบไรเฮ็ดแบบไรอ่ามาบอกสอนบางคนก็ให้กำลังใจว่าบอกสอนเอาว่าเวียงเอ้ยว่าเนาะคนบ่ฮู้หยังว่าบางคนบ่ได้ห้ามได้เฮียนว่าเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็เบิ่งชมมานํกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยสร้างสีสันหรือว่ามีรอยยิ้มให้ FC บางท่านผู้เพิ่นมักเบิ่งมักชมเนาะเพียงเนาะจังไดก็เบิ่งชมนํกันพี่น้องเอ้ยไป
กินยาสูบแล้วผู้บ่าวหายลูก
ก็ให้
ให้กิน
อ้าวยังเฮ็ดคือเก่าอยู่กอกใหญ่นี่เนาะยังคิดใช้ภาพมาคิดใช้ภาพอดีตนะเบิ่งนี่
เอาดูดิ พอแล้วขอบ่สู้
เอาคือเฮ็ดจ้ะคือห้ำนี่เลย
ไปกิน ข้อยเฮ็ดซื่อๆน่ะ
เฮ็ดได้ชื่อบ่เบิ่งเอาไม้แฉะเอาเบิ่ง
เฮ็ดซื่อๆแล้วเจ้าสิหายว่าของ
เบิ่งไม้แฉะก่อน
บ่แม่เชก่อนบ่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 ไปสิตีบ่ยังอีก
โอ้นั่งร้อยเลือดว่ะจ้อยนั่งร้อยเลือดแล้ววันนี้ <laughs> นั่งร้อยเลือดอะดิ
เจ้าลูกนางลอยในมือนำ
โอ๊ยบ่หายแล้ว
บ่ให้บ่
เดี๋ยว
อืม
คอยใช้รถมือเจ้าชิวจักไปจัง
บ่บ่
ไปขึ้นไปกินน้ำไป
บ่
ไปขึ้นไปกินน้ำข้าเดียว
บ่บ่บ่
ให้ป้าจ้อยเตรียมรถนี่เนาะ
บ่
อืม
จักหน่อยเด้อจักหน่อยป้าจ้อยจักหน่อยคอยสิบอก
บ่บ่
ให้นางดอยไปเอาอันนั่นเด้อเจ้าเตรียมรถ
โอ้มาไปลูกไปลูกไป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 ลูกไป
เอาลูกเลย
เออน้องลอยกลัวขนาดนี้เลยน้องลอยกลัว
ไปลูกลาไป เป็นไอแล้วลูกลานี่
กลัวคักแน่ดีเนาะ
ลูกลาลูกลาลูกลาชะตาของแม่ลูกลาชะตาของแม่
ตอนนั้นกับลูกหลานนี่กับลูกหลาตัวได้ลูกโบราณ
อืม
เออ
คือกันนั่นแหละ
ด่าเบิด
เบิด
เบิดกูคน
คนคือคน
หาไอ้เกิ่งมาเลย
นี่ซะ
เด้มาเอ้ามาแล้วมามาไปนำแม่นบ่
บ่นะ โอ้ยมาบ่ได้ไปเด้มืออยู่เฮือนนะสิไปปองผีมาไปนำกันบ่จ้ะ
เอ อ ไปบงพีบ่มื้อนี้น่ะ
บ่บ่ได้ปองมื้ออื่น
เออ
มื้ออื่นสิปอง
มื้ออื่นบ่
วันเสาร์มื้ออื่น วันเสาร์มื้ออื่น
แม่นว่าวันเสาร์มื้ออื่น
เออวันเสาร์มื้ออื่น
แม่น
โอ้ยผัวข้อยเว้าเลยวันเสาร์
เขาบอกวันพฤหัสใด
บ่เด้ไปสิปลงวันพฤหัสปลงวันเสาร์พู้นแหละ
มื้อนี้แล้ววันพฤหัส
เออ
มื้อมันศุกร์
แม่นมื้ออื่นวันศุกร์
มันศุกร์ปลงได้บ่บ่ได้แล้วว่า
โอ้ยบ่ได้แล้ว
จะได้บ้านชุมเจ้า
คนตายเนาะ
ได้แต่คือกันแล้ว
ข้อยข้อยผู้ข้อยรู้ได้คนตายเนี่ยมันเฮ็ดแบบนี้ได้บ่เวียง
อืม บ่คือได้อันบ้านเขาช่างแก้วยังบ่ได้คือ
บ่บ่เวียง
ฮะ
ผู้ข้อยรู้ได้ คนตายเนี่ยมันเฮ็ดแบบนี้ อืดอืดอืด <laughs> อย่าง อยู่ป่าพู้น
ไผบ่ ไผบ่น่ะ
อ้าวผู้ข้อยเว้าเมื่อคืนนี่
บ่ชูเจ้าพังบ่
แม่น
เออคนตายน่ะเฮ็ด
เห็นคนตายแน่แบบนี้นะมันเฮ็ด
อืดอืดโดดบ่
อืดอืดเขือปุ
ฮะ
อือเขือปุโอ๊ยเว้า
คืออาโปะมื้อนั้นคือเห็นบ่นุ่งถ่ายลงหลานแล้วเสียชีวิตบ่มื้อน่ะ
ไผ
ให้เกิ่งก็ไปถิ่มนำมื้อน่ะ
ที่มีจ้ะ
คนตายอยู่บ้านนี้บ่มื้อบ่นุ่งถ่ายลงมื้อน่ะ
มื้ออื่น
ฮะ
มื้อเช้านี่
บ่มื้อก่อนพุ่นตะกี้พุ่น
มื้อก่อน
บ่จักคือกัน
มองช่องชามมือที่ผ่านมานี่
เออ
แม่นบ่
แม่นแม่นแล้ววะ
น้องหลอยสิรู้จัก
บ่ฮู้หยังเนาะถามหยังบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้หยังเนาะ
แล้วเท่านั้นแหละน้องหลอย
ข้อยน่ะบ่รู้เด้อไผถ่าย
บ่ฮู้แหล้วคนบ้านเจ้าเนาะ
อยู่บ้าน น่ะอยู่บ้านกลางน่ะ
มาเห็น
บ้านอันนี้แล้ว
อะไรจ้ะ
หลานมานุ่งเนาะ
แม่นแล้วเขาก็บ่ได้เบิ่งคลิปคือกันนะ
ไผ
แม่นอยู่ข้อยเห็นคลิปอยู่
บ่บ่เวียง
ฮะ
ไผถ่ายข้อยสิถามเจ้า
หลานมานุ่ง
ดะลานมานง
นี่
มีบ่ลานหั้น
อ่าก็สิมีนะวะเราถ่ายคลิปอยู่ว่าเป็นไข้เลือดออกไข้ยุงนี่แหละ
เคยยึง
ไข้ยุงไข้เลือดออก
อืม
นอนบ่กลางมุ้งเจ้ากลางอยู่ว่ามุ้งกลางคืน
ข้อยคือกันบ่ได้กางมุ้งข้อยนอนเฉย
บ่ได้กลางบ่เป็นอะไรจังบ่กลาง
ข้อยนอนเฉย
นอนเฉยลูกเลยจ้ะ
ลูกนี่นอนเฉย
บ่กลางมุ้งให้อีก
ลูกนี่กางเลย
ลูกน่ะกลางแต่เจ้าน่ะบ่ได้กลาง
อืม บ่ได้กาง
เออเจ้าบ่ย่านบ่เป็นไข้ยุง
ย่างคือกัน
ย่านคือกัน
เด้อ
เรานอนใกล้ผัวแล้วนะผัวเราก็บ่กลางคือกัน
โอ้ยบ่ได้ข้อยบ่ได้นอนใกล้ผัวนะ
อืม ต่างคนต่างบ่กลางเนาะ
อืม
บ่ย่านยุงเนาะ
อีกอันนี้เด้เป็นเป็นมัดเลยนะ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 
ลูกเจ้านี่บ่
นะนะ
เป็นหวัดบ่
เป็น เป็นไอเลยอะ
เป็นหวัดเป็นไอ
อืมอืมอืม
งาน
อืม
งาน
อืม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  อืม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 
โอ้ลูกเหี่ยวใช่ลูกเหี่ยวใช่ส่งแล้วบ่ยอมเปลี่ยนมันก็อยู่ยากแหละมันมัดน่ะ
เป็นอะไรคะ เป็นอะไรครับครับผม
ครับผม
อืม
แบบไรครับจังครับผมบัด
อะไรคะอะไรอะไรคะอืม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 
อืม ที่จริงอะคำว่าเขาเจ้าเบิ่งโทรทัศน์อืมมีโทรทัศน์มันยังเบิ่งจำดีน่ะเขาสิเขียนบ่ไทยได้อยู่เนาะ
อืม
อืม
นี่โทรทัศน์ก็บ่ได้ค่อยเบิ่ง
สิเข้าใจอยู่เพราะว่าคันว่าอันนั้นเขาก็สิรู้เรื่องกว่านี้
จ้าไปเออตัวตรวจส่งจะไปเฮ้ย
คันก้นแล้วว่ะส่งเปียกแล้วว่ะ
เสียส่งไอ้เอ็มฮัลกัน
อืมเอิ้นอาแกดไปเอาส่งแล้ว
ฮัลกันฮัลกันเอ้ย
ก็ อาแกดมาส่งแล้ว
กันได้กันได้เอ้ยไปส่งไอ้เอ็มเอาไว้เร็วๆจักกันหน่อยเดียว
หลายเอ้ยเอาส่งให้น้องแน่แม่นบ่
เด้อ
เอาส่งให้แอมแน่
เว้าภาษาเฮาก็แม่นว่า
เอ็ดส่งไอ้เอ็มแน่
อันนี้
เอ็ดเอาส่งน้องแน่
เอาส่งน้องแน
อืม่
แอม
อืม
เอาเพิ่มเอาแล้ววิละลูกอยู่ซีเลยไม่ใช่ได้อยู่นี่ได้ห้อย
เปล่า
ไปไปเอาแล้ว
เดือดได้เลยน้องดอย
ไม่ยอมอีกห้อยมักอันนี้บนสิหัดมาเสพุ่น
มันกินนะฮะจ้ะ ฮะ
เสียงไม่แช่กิ๊บกิ๊บกิ๊บ
เป็ดส่งเองมันจะจ้างมาต้องว่ามันจุ่มมาตะไงกันวะฮะฮะว้าว
สิได้ยินเนาะเด้อไกล
เพิ่งมึงจะจ้างมาหน่อยมาเที่ยวมึงก็ตะไงบ่เป็นแม่เป็นแม่ที่ไหนได้เสียส่งไอเอ็มค่ะเสียด้วยเหนื่อยได้เหนื่อยได้ถึงกูต้องตีแต่ชะงัดเหนื่อยได้
โอ้
เป็นแม่
ขณะตีได้สกัดโลด
โอ้
ว้าว
โอ้
มึงจะเจ้าแล้วพูดได้
การตอบโต้ภาษากันนะบัดนี้
กูบอกกูพังแล้ว มาพี่เจ้าหันตือไว้ ตือไว้เอาพวกน้องเต้แต่ชะงัดกะมาเลยคุยตุไปยัยเปลืออันอนลงจะเลยมา
เจ้าหน่อยไม่ถึงหัวลูกได้เดี๋ยวน้องดอยจับไม่ยังไอ้สิว่าถือหัวลูกสิว่าอีกนะ
ข้อนี้อยากเข้าคือกันได้
อยากเข้าอีกได้
อยากเข้าอีกแล้ว
อื
โอ้
แล้วบัดนี้
เขากินข้าวอยู่ได้
ย
กินมื้อหนึ่งจักเทื่อกินข้าวน่ะ
ผู้หาก็กินมื้อเช้านี้บ่ได้กินข้าว
เช้านี้บ่ได้กินข้าวหากินนี่
โดย
คืออยากอีกแล้วจ้ะ
ยากแล้ว กินเท่าน้อยเท่าน้อยไปสิกินหลาย
กินเทื่อละน้อยลูก ลูกก็กินเทื่อน้อยแม่ก็กินเทื่อน้อยบ่
อืม
คือมันกินแท้คือบ่กินละลายโลดบาทหนึ่งน่ะ
อืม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 ก็ก็ไม่รู้ก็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 ไม่รู้ก็อะไร
มันจังนานได้กิน หืม
กินหลายๆเป็นหยังกินบาทเดียวหมดติ๊บหนึ่งแล้ว
อ่า
มันอิ่ม
อิ่มบ่มันแน่นบ่
อิ่มมันในท้อง
เอ
โอ้ยเจ้ากินละลายดอกว่า
อ ฮะ
เจ้าดิก็ได้ เจ้าหันเว้าอย่าง
เอ้าข่อยยังบ่ข่อยยังบ่ได้กิน
บ่ก็สิถามเจ้า
ฮะถามรถเอา
ก็สิถามเจ้า
ถามรถ
เจ้านี่กินหลายๆอย่าต้องกิน ตอนเที่ยงกินหลายๆโลดให้มันอิ่มมาท้องพุ่น
เอาข่อยบ่ได้กินได้ข้าวเที่ยงน่ะ
คือแน่นหัดท้องอยู่พุ่น
ข่อยบ่ได้กินได้ข้าวเที่ยงเมื่อบ่แดงพุ่นได้ข่อยจังกิน
นี่ ท้องเตกหันแอ้แอ้
ข่อยกินแต่อันตอนเช้าแล้วมาถ่ายคลิปเลยก็ตอนแลงข่อยเมื่อข่อยจังกิน
อย่าเพิ่นน่ะ เออ เออ
เป็นอีกแล้วน้องน้อยเป็นอีกแล้ว
อืม น้องดอยเริ่มแล้ว เริ่มมีอาการแล้ว
เย้
อืม
เอาแล้ว
เออ
จะทำไม้ทางตาเจ้าของเลย
เบิ่งไม้ทางตาเด้อหานลูกกับหัวได้บัดนี้
ลูกคอยเลยเลยบอกอย่าง
ฮะ
นี่แหละหัวมันคือแบบนั้น
มันเป็นแบบไร
มันห่วยกระตนกระโตนั่นมันอยู่ มันอยู่บ่ม่วน
อืม
บ่สบายบ่อีกอันคือ
บ่สำบายบ่
อืม
อืมเห็นอะไรซะเนาะบ่จ้อยเนาะ
อืม
เออ
ให้มันกินหญ้าเฮ้ย
กินยาแล้วมันอยู่มวน
บ่ได้ม่วนเลยคนเล็กน้อย ขนาดพ่อใหญ่เจ็บหัวเจ็บหางนี่โยม่วนบ่
บ่
ขนาดคอได้โยม่วนเด้อ
อืมฉันบ่ซะ
แม่นแต่นั่นๆๆๆ
อืม
ลูกเจ้าคือมีช่องอันนั้น
มีคือพ่อหั้นแหละ
นะ
พ่อแห่งสอง
เจ้าคือกันมาจาก
บ่ข้อยบ่มี
เจ้าผมยาวน่ะมันบ่เห็นน่ะเนาะบ่จ้อย
บ่เอื้อยข้อยว่าเอื้อยข้อย มันมันมันเห็นแล้ว
เราเล่าให้ฟังบ่
แม่น
บ่มีแล้วว่าติ
บ่มีเอื้อยข้อยเด้บ่มีคือกัน
อืม
นำลูกข้อยเดี๋ยวมีสองอัน เอาผัวสิสองพู้น
ฮะ
ไว้ลูกข้อยนี่
เอาผัวสองคน
อืมผัวตัวนี้ปะ
แม่น
กินยามาแล้วปะ เอาอีกเทื่อหนึ่งสองคน
ลูกท่านเอาก็ว่าจะเอาผัวกินยาม่าแหละเนาะเว้าไปเลยๆนางดอยนี่
ว่าทุเรียนคนตกว่าว่าจอด
เออ
น่ะ ม
ฝนใช้ตก
นี่เด้ บ่อนเฮ็ดแบบนี้นะ
บ่ตกดอก
มาเฮ็ดคึมๆ
ทึมมาซื่อมันลมหนาวแบบนี้สิมีผล
คึมๆซื่อๆบ่
มันหนาวมันฮอดได้เข้าสู่ฤดูหนาวเลย
พอได้ไปกินข้าวนะอยากข้าว
ไปกินข้าวเลย
อย่าเผา
อืม
จักหน่อยก่อนอีกประมาณ10นาทีชุกข่อย
จะพา
เออ
สิเมื่อเลยก็บ่จอยสิเมื่อเลยเดินทางกลับเลย
เจ็ดนาที
อ่ากลับป้าเจ้าเลย
แม่น
เจ้าก็บ่ม่วนนะบัดม่วนบ่ข่อยก็บ่จอยมา
ม่วน
ถามตรงๆได้นี่น่ะ
โดย
คำเว้าลาวมาได้จ้ะ
ม่วนคือกันน่ะแหละ
ม่วนคือกันบ่
แม่น
หากเป็นหยังจังบ่กล้าปาก
ไป
เจ้าแบบบ่กล้าล่าเริงกับเราเป็นแนวใด
ไผบ่กล้าเลยบ่
เจ้าหาแล้ว
อ้าว แบบชี้หน้าชี้ตาแบบบ่ว่าบ่ค่อยยิ้มแย้มปานใดหั้นนะ
บ่ลาวหั่น
เออ
หือข้อยเว้าเลยเลย
เว้าเลยเลย
แม่น
เจ้าย่านเราบ่
บ่ได้ย้าน
บ่ได้ย่านบ่
แม่น
เออ
อันนี้บ่บ่นงบ่เห็นมาข้อยบ่ม่วนแล้ว
อยากม่วนน้ำมานุ่งอีก
แม่น
เอาแล
เอามา
้ววัน
มาทุกคนแล้วเฮ้ยอือ
อยากให้มาชูคน
อาพอถ่ายอันนี้แล้วมันบ่มาบ่มันได้คิดลาวๆว่าซะบ่นงนี่ ว่าอันนี้
<laughs>
คอยท่าบ่เห็นช่วยหมอยบ่เห็นมา
เจ้าก็ไปน้ำแล้วติอยู่เฮือนเราผู้
โอ้ยไผสิบ่ได้ดุไปนำวะ
เอ้าอยู่ใกล้ๆนึงคำอยากเห็นเราเนาะ
เออไปที่
อืม
เออคำว่าจะไปน้ำชุกข่อยยังว่าอยู่บ้านไกล
บ่บ่บ่ บ่แล้วข้อยบ่ได้ไปแล้ว
เออ
ข้อยได้อยู่อยู่เรือน ไปก็ไปบ่ไปก็อย่า
เดี๋ยว กินฮอดเราก็ไปน้ำแล้วคือว่าไปชื่อเป็นนัวใกล้อยู่เมื่อเช้านี่ย่างน้องงอดพุ่นนะก็ไปเอิ้นหาเราเลย
โอ้ย มันไกลเติบ
บ่ไกลไปไหนดอกไปชื่อเป็นนัวอยู่ห้านบางใกล้เฮือนเก่าเจ้าหั่นน่ะปะ
บ่แล้ว
เช้านี่หั่นได
ไผสิไปข้อยบ่ได้ไปข้อยฝากได้เงินให้มื้อเช้านี้เด้อ
ฝากเอาบ่
อา
อืม
ผัวข้อยแฮ่งหาย
ให้หยังอะน่ะ
หายอยู่อยู่เรือนหายปะเรือน
ไม่ปลาเฮือน
อื้อเรือนใหม่คนเอาได้
อ่า เฮือนไม่ยังคนเอา
อื้อ
โอ้โหแล้วแล้วบัน
ไผสิเอาน่ะ
โอ้
บ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้สิเผาแต่เฮือนนี่แล้วบัน
พาสิเรือนเนี่ยแหละ
ย่านคนเอาเฮือนใหม่
ได้เรือนแล้วพาเรือนนั่นแหละเฮ้ย
อืมเดี๋ยวบ่
ย้านลูกย้านลูกบ่สำบายแหน่
ได้เฮือนน่ะบ่ยอมให้ไปทางใด
บ่ย้านลูกบ่สำบาย
อืม
สิตอบตรงๆเลยซะ
เอาตอบตรงๆเลยเอา
ย้านลูกบ่สำบายบ่มีเงินสิซื้อยา
เออ
แบบนั้น
อืม
แล้วบ่ให้ไป
แม่น
อืม
ถ้าไปแล้วบ่สบายโลด
บ่สำบายโลดนี่คนน้อยเด้
อืม
อื้อเห็นบ่ผู้ใหญ่คือกันหั้นแหละ
ไปเกี่ยวข้าวกับบ่ยอมให้ไปอีก
ไปเจียวข้าวข้อยเจียวอยู่นี่ผัวข้อยไปเจียวอยู่ลบพู้น
เออสมมุติว่าบัดเกี่ยวข้าวเนี่ยเจ้าเอาลูกเจ้าลงมาป้าไปลุ่มนี้
แม่น
แนวคอกลงมา
แม่นเอาไว้อยู่หั้นลูกข้อยน่ะเอาไว้อยู่นี่
เดะ ไว้ในคอกหัน
แม่น
บัดนี้ได้คอยสิบอกเจ้าเด้อ
อือ
คอกนะไว้ให้อ่า บเอาเอาลงมาแล้วก็เอา เอาในห้องแบบนี้เอาฉาดแบบนี้มาห้องบ่วางใช้ขี้ดินโดดมันขาด
โดย
นี่วาง
โดย
แล้วก็ไว้ให้ลูกเจ้าผู้น้อยนี่แหละเขาบ่ต้องผู้ใหญ่บ่ต้องเขามันเพ่งเขาไล่อยู่เจ้าก็บ่ต้องเข้าเจ้าน้อยมันขาดแล้วบ่ได้มีผู้ชื่อให้ไดอันนั้นน่ะต้องหักษาของเพิ่นได้เพิ่นชื่อให้ได้
ขากลาง
โดย
เพราะมื้อนั้น
โอ้ยก่อนก่อน
ทางพ่อลุงเพิ่นคอมเมนต์กันก็เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ผู้เพิ่นชื่อน่ะ
โดย
ผู้เพิ่นชื่อเพิ่นน่ะบอกนางลอยให้แน่ว่าลงชื่อให้แล้วอยากให้รักษา อ่าดีๆแน่สิ่งของว่ะ
อืม อืมอีนาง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 
เพิ่นบ่แม่นว่าจะเอาให้แหละเอาลงมาทิ่มแหละพากันเข้ากันหยังในมุนมีตีปุ้ยเนี่ยบ่เอาแบบนั้นเด้อ
อืม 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 อืม
ให้เก็บให้หยังเด้อบัด
อืม
เกี่ยวเข้าแล้วให้เก็บขึ้นเด้อ
อืม โดย
ข่อยเว้าหูซ้ายทะลุออกหูขวาบ่ได้หลาย
โดย
พังอยู่ว่าเรา
พังเลย
เอาอันนี้ อันนี้ก็คือว่าผู้ผู้เพิ่นชื่อเพิ่นคอมเมนต์เขาเขามาบอกข่อยได้นี่นะเพิ่นบอกให้ข่อยบอกเจ้าต่อ
โดย โดย
อ่า แต่บางเทื่อบางทีเขาก็ห้อมบ่เข้าใจดอกว่าผู้นั้นเป็นคนชื่อผู้นี้เป็นคนชื่อ เห็นบ่เล่าเอาเข้ามาแล้วว่าบ่เล่าชื่อเบิดอิหยังกะ
ไป
ชุมเจ้าหั่นแหละ
มาแล้วซื้อหมดทุกคน
เข้าใจอยู่บ่ ฮะ
ข้อยบ่รู้ได้ตัวนั้นนะ
เพิ่นบ่อยากให้ถิ่มของเพิ่นชาชายหั่นนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นชื่อให้น่ะมันเป็นมีประโยชน์อ่าสำหรับชุมเจ้าแล้วก็มีราคาเบิด
อืมๆ
แม่นเหรอว่านางโดย
แม่น
อืม อืม เออคำเฮาสอนนะแล้วสิ่งเงียบ
อืมเราสิพัง
อ่า
เราสอนเราสิพังเขา
เอาเว้าแนวฮ่าๆให้ FC หัวเนี่ยจังหน่อย
ค่ะ
เจ้าน่ะ
ยายสดนะอันนี้
ไม่ได้คำเจ้าอย่างห้องเพลงเจ้าก็ห้องแค่รถจับขึ้นมาที่ห้องรถ
เฮ้อๆๆนั่นอืมอือฮึ
มันเป็นเสียงสะดุดแท้
ว่าที่ที่จริงอ่ะ
อือ
เด็กน้อยอ่ะปกติอ่ะนอนอ่ะสิได้สิเฮิงกว่านี้อยู่ อันนี้น่ะมันกวยอู้บ่ได้เด้
อืม
กวยกับผู้ที่ตามหัวลูกอ่ะ อู้ผูกไว้ใกล้หน้าประตูโพดต้องผูกไว้ใกล้ๆแต่เฮากวยไล่ลูกก็สินอนดน ปกติมันหนาวแบบนี้โอ้ยแฮงนอนดนแน่เด็กน้อย มันดม
อืม
มันบ่ได้อันนั้นเด้
น้องมี่
อืมขอบค่ะอันนี้นะ
น้องมี่
เป็นหยัง เป็นหยังงั้นคือได้ทาปากแรงมื้อนี่
อืม
ฮะ
ผัว
ขอเอา
คอเอา
มา
คอน้ำแพ้น่ะ
นี่เพื่อนช้าง
มักคอนะเจ้านี่เนาะฮะ
คนบ่ได้ตายมักเข้ามักคอเลยเอ้ย
คนบ่ได้ตายแต่คนตายได้ใช่
คนตายมันสิคอได้บ่ฮะมันสิคอได้บ่มันบ่ได้จ้ะ
เออ
โอ้ย
เมื่อวานนี่คือว่าไร่หอยถุงมึงใหญ่หนึ่งเมื่อวานนี่เจ้าน่ะ
ได้บ่เราให้
ได้แบ่งให้สร้างอยู่บ่
บ่บ่ได้แบ่ง
เอ้าบัตรของเจ้าของบ่บ่เคยแบ่งให้หมู่เนาะ
เออ
บัตรของเพิ่นเห็นเพิ่นชื่อมาน่ะไปขอรถ
ไปคอแล้วเฮ้ย
เฮ้ยบ่ได้เลย
อ้า
นั่นกินนี่ยังบัดนี่
บ่จ้อยอะให้
บ่แล้ว มันดึงเอาเองได้ตัวนี้ของข่อยได้
แม่
เออเวลาอั่นเวลาเจ้าของน่ะต้องแบ่งฮู้จักแบ่งให้หมู่นำได้บ่แม่นว่าเห็นหมู่ได้ไปขอเอารถอย่างเดียวบ่ได้เด้
จะแบ่งให้เราจะบ่
แบ่งให้อยู่
เป็นขนมก็ยังได้ละลายมื้อนั้นก็แบ่งให้เพิ่นลูกเพิ่นกินอยู่บ่
โอ้ยข้อยแบ่งให้หลายๆอ่าสบู่
แบ่งให้ละลาย ชำได้หลายเจ้าน่ะชำได้ย
สบู่แผบแน่
ยกมือขึ้นก่อนนะ
นี่หมดอันนี้
เบิดชิปนี่
แม่
นับมึงอยู่ฮอดชิปอยู่บ่นับมึงอยู่
แผบแน่สบู่ก้อนแน่
พอนับหนึ่งมีหยังสองมันนั่นนี่เอานับมึงอยู่เอา
อิหยัง
นับ
บ่จัก
บ่บ่บ่
บ่จัก
ฮะ
บ่จักครับนะ
บ่จัก
อะโก
บอกให้นับก็บ่ฮู้บัดนี้เนาะ
จังว่าก็อันนั้นทางตาลูกที่เราไปอมมาจัง
อืม
โอ้โหที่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 จอทักโอ้ยจอจอกจอกจอกโอ้ยจอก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 โอ้ยจอกจอก
เอาแล้วเป็นเนี้ย อืม อืม อืมอืมอืมตดใส่แก้มลูกอีกแล้วบัดนี้
อืมอืมอืมไอ้ส่งไอ้เอ็มพอดละกันเอ็มมาส่งไอ้เอ็มเด้อเสียงผู้น่ะเด้อจะโดยเนี่ยพี่ยาจะดุยจะดุย
เนี่ยลูกก็อยากกินข้าวแม่ก็อยากกินข้าวเอาไปพา
จะดุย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 
กันหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินซะไป เห็นอะไรเอามาเอามาไม้นะมา เอาไม้มาสิเมื่อป้าแล้วบัดนี่
อืมไม่ได้อยากจะดอยเลยอย่างเดียว
กินมื้อหนึ่งสี่เทื่อห้าเทื่อ
จะพาวก่อนจะเดี๋ยวมัวเดี๋ยวนี้นี่ลูกอะไรอย่าไปด้วยอย่าอย่ามัวเลย
เอาเห็นอะไรบ่ให้กันเมื่อบัดนี้เฮายามเมื่อก็ให้เมื่อแล้วเนาะบ่จอย
เออ
พุ่นนะบัดนี้สิไปทางหน้าต่อแล้วบัด
ไม่ใช่บางลานพู
จักไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ส่วนกลางที่ได้ไปอยู่บ่มีคนตายว่ะ
มีคนตาย
ผ่านไปนะ เขาว่ากล้วยพุ่นนะเนาะ
เนาะ อืม ผ่านซื่อๆนี่แหละยันว่านั่น
เตือเตือเตือ
พาลูกนอนแล้วบัดนี้เนาะ
จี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 
บ่น้องลอย
จีจีจี
สิพาลูกนอนเข่านอนอยู่ในพุ่นบ่พอนอนในพุ่นได้ลมยังบ่พัดนะสบายดีป้าลุงก่อนนะสบายดีป้าลุง FC ก่อนนะ
สบายดี FC สบายดีบ่จอย
สบายดีค่ะ ป้าลุงเอาเว้าก่อน
สบายดี FC
สบายดีค่ะ ป้าลุง
สวัสดีค่ะคุณลุง
แต่ว่าผมเป็นลิ้นแล้วยังแข็ง
เนาะ
อืม
ต้องฮัดเนาะ
อืม
อืม
ติติโอ
ไปกินข้าวป้อนลูกลูกอยากกินข้าวเลยฮะ
กินข้าวแล้วเมื่อพาแล้วน้องลอย
ลูกมาบ่
ทางเบิ่ง
เอาพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆนำ FC เบิดจุขู่ทุกคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องแม่เบิดจุขู่ทุกคนนั่นแหละจะคอยติดตามช่อง YouTube ของ Bao Wiang เนาะขอขอบมุกขอบใจหลายครบขอบมุกขอบใจหลายๆทุกคอมเมนต์พี่น้องทุกการกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สีลาไปก่อนพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดจุขู่ทุกคนเนาะ。